น่องลายใหญ่ๆครับนี่ น่องเดียวพอแล้วก็เป็นหม้อเลยนี่ครับ วันนี้เรามาจะมาตุ๋นเปื่อยๆครับตุ๋นแบบตอนใหญ่ๆแบบนี้เลย สายเนื้อครับเต็มๆ เนื้อน่องลายนะพี่น้องครับ อือหือ กินโตๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อกับครัวคุณจิตรอีกคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มีเมนูมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูเด็ดมาอีกคือเก่าครับมื้อนี้สายเนื้อครับ ในเนื้อน่องลายง่ายๆครับบักเปรียบเลยมื้อนี้ วันนี้เราจะมาตุ๋นเตาถ่าน เครื่องเทศเครื่องไทยครบเครื่องครับวันนี้ครับ เราจะพาไปดูครับ น่องลาย ใหญ่ๆครับนี่ น่องเดียวพอแล้วก็เป็นหม้อเลยนี่ครับ วันนี้เรามาจะมาตุ๋นเปื่อยๆครับตุ๋นแบบตอนใหญ่ๆแบบนี้เลยใส่หม้อตุ๋นไปเลย สำหรับเครื่องเทศของเขามื้อนี้พี่น้องครับมื้อนี้เขาสิตุ๋นเป็นแบบใส่มันฝรั่งครับมันอลูมันเทศเนี่ยนะเอื้อนไหลได้หลายรายการครับในมาซี่หัวมื้อนี้ยังเลี้ยงก้อยๆนี่ ติด ตุ๋นยินกับน่องลายครับแทนเข่าเลยนี่กินกินมันอลูแบบสไตล์ฝรั่ง ฝรั่งในเมนูอาหารไทยนะครับ เครื่องต้มเนื้อนี่สำหรับต้มต้มเนื้อเลยครับนี่ หอมมากหอมมากแล้วก็มีอย่างแน่บุญ หอมอบเชย พริกไทยเม็ด ข่าตะไคร้ในครัวเรือนเขาเนี่ยพี่น้องครับ ก็ที่ต้มไอ้ <coughs> ตำสามเกลือเขานี่แหละตุ๋นต้องใส่สามเกลือพี่น้อง พริกไทยกระเทียมรากผักชีครับ รากผักชีมาเต็มเลยนี่ มาไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดคือเก่าเลยพี่น้องครับตอนนี้เขาดังไฟเรียบร้อยแล้วครับใส่ต้มเป็นหม้อถ่านเนาะมันจะได้ละอุเรื่อยๆให้มันเปื่อย โอเค สับเป็นสามชิ้นครับมันฝรั่ง ที่เข้าไปเห็ดขนมอย่างขนมเละเนี่ย มันตัวเนี้ยเดี๋ยว สายเนื้อครับวันนี้ครับสะใจแน่ๆ กระเทียม รากผักชี เยอะไปหน่อยไหม อ่ะประมาณนี้พี่น้อง นี่ กำลังดีเลย สามเกลือ นี่ เกลือ ขนอหนึ่งก้อน ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องต้มเนื้อสำเร็จรูปแบบที่เขาขายเป็นชุด มีอบเชยแหละพี่น้องหอม รู้สึกจะเป็นอันนี้จะเป็นข้าวข้าวแห้งอะไรอย่างอ่ะ ใส่บนนี้ล่ะ สามเกลือครับ ที่เหลือตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ลงไปเลย เนื้อน่องลาย ง่ายๆสิเลยพี่น้อง เอาแบบชิ้นโตๆเลย หม้อหนึ่งพอดี จากนั้นก็ตุ๋นไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปื่อยจนกว่าจะเนื้อนุ่ม ปิดหม้อ
หามันไปเสร็จ
โอ้ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป จากนั้นเราจะใส่ มันครับมันฝรั่ง กิน มันแทนเขาครับ
เฮ้ยแกอย่าเอามาเล่นเนี้ยมันงานกลุ่มเด้
มันฝรั่ง
ถ้าทางกูทางทั้งกลุ่มเลยแตม อันนี้ไม่ตลกแล้วอะเอาไปเล่น
หอมหัวใหญ่ ตุ๋นไปอีกชั่วโมงนึงพี่น้องก็จะได้กินอยู่แข็งปก โอ้โหเอ็น เติมไฟไปสามรอบสี่รอบ เตาถ่านต้องตุ๋นเย็นเย็นพี่น้อง แมบโอ้ยเงียบกิ๊บ ยกจากหม้อ เตาถ่านมาขึ้นหม้อเตาแก๊สพี่น้อง มาเบิ่งว่า มันเราเป็นไงบ้างอุ้ยมัน โอ้เปื่อยยังกำลังพอดีพี่น้อง เปื่อยยุ่ยๆ ซุปบ่ได้นับตั้งเวลานะชั่วโมงแต่ว่า ตั้งแต่เช้า ดูดูเอ็น ดูเอ็นดู ชิมน้ำต้มกัน อืม น้ำซุปเราจะไปปรุงต่างหากครับโดยการที่ หั่นเนื้อ อะไรเรียบร้อยแล้วก็เราจะไปปรุงในในถ้วยเนาะอ่ะโอเคพี่น้องครับ นี่ อันนี้ผักที่เราจะใส่ต้มพี่น้องหั่นเรียบร้อยแล้วเป็นใบหอมกับ เปื่อยกำลังดีพี่น้องไง กำลังยุ่ยยุ่ย สายเนื้อครับเต็มเต็ม เนื้อน่องลายนะพี่น้องครับ อือหือ กินโตโต ปรุงเครื่องแล้วพี่น้อง หิวแล้ว มะนาวหรือเปรี้ยวๆหน่อยพี่น้อง นี่เราจะไม่กินขม อะไรอีก แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ ชูรสไม่ต้องใส่เพราะว่ามัน กินกับข้าวกินกับมันเอารู้ที่เขาอ่า ต้มพริกเปรี้ยวเลยพี่น้อง เข้ากันครับ มันเอารู เปรี้ยวแบบยุ่ยๆเลย อืม เปรี้ยวๆมะนาว น้ำปลาเหยาะยังไงขาดมะนาวขาดน้ำปลา เรียบร้อยพี่น้อง
วางใจไม่ได้เอ้าลงอะไรเพื่อนไหนเนี่ย
เนื้อตุ๋นมันอาลูหรือว่ามันเทศ บ่กินข้าวกินแต่มันอาลูก็ได้ มันเทศ ฝนตกอีกแล้วตกกลับมาฝนตกหลด อืมเจอดีแล้ว อืม มัน ก็เป็นว่าตุ๋นแบบ ละลายในปาก ยุ่ยในปากเลย อืม
ครับแต่ว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ
เอ็น เอ็นมันจะแทรกกับเนื้อ น่องลายเนี่ย อืม